วันนี้กันจะไปดูของแต่งเข้าร้านนะครับ เพราะว่าตอนนี้กันกำลังทำคาเฟ่เพิ่มอยู่ อยากดูพวกชั้นพวกอะไรที่มันสามารถนำมาวางของวางอะไรได้
อันนี้คืออะไรครับน้องกัน
กดฟืบฟืบที่รังฟิชเชอร์อะพี่แบงค์กดปุ๊บพุ่งปั๊บ
นี้ใช่ไหม
กดปั๊บ
พุ่งปุ๊บ
กดปุ๊บปุ๊บ
พุ่งปั๊บปั๊บ
นั่นแหละครับผม
นี่ไงครับมุกล็อก
อะไรดีครับคุณลูกค้า คือตอนแรกเขาออกแบบเป็นเหมือนแผ่นไม้เทียม แต่มันไม่ได้อารมณ์อะครับการเลยบอกให้เขาใช้ไม้จริงยังไม่เสร็จครับกำลังทดสอบอยู่
เทียมไม่ได้
ก็ vlog นี้เหมือนเราพาไปดูว่าเราจะซื้อของมาแต่งร้านแต่งคาเฟ่หรือว่าเอางี้ดีกว่ากันไปเจอของที่ห้างแล้วกันกันอยากได้อะไรก็จะซื้อกลับมาแล้วกันเป็นของใช้
โอเค จัดไป เป้าหมายคือ
วันนี้จะไปที่ไทยวัสดุ ที่ไทยวัสดุอ่ะมันไม่ได้มีแค่อุปกรณ์ก่อสร้าง พวกผ้าปูที่นอน ชั้นวางของเฟอร์นิเจอร์อะไรมันก็มีไหนๆก็จะมาดูอะไรที่มันเกี่ยวกับร้านก็จะดูนู่นดูนี่ไปด้วย นะครับผม แต่ที่สำคัญคือเนี่ยตัด mullet hair มาเย
เออ
้ นะครับก็คือเนี่ยกำลังเลี้ยงให้ตรงนี้มันแบบหย่อยๆหน่อยยาวๆออกมาหน่อยข้างหน้ามันก็จะแบบจะไม่ชินตาหน่อยแต่มันจะได้ look แบบเขาเรียกว่าอะไรนะเปรี้ยวซ่าเย้
เปรี้ยวซ่าเปรี้ยวซ่าโซดาไฟ
ใช่
<laughs> ความแอคเท่าให้เท่าไหร่ครับตัวเอง
โหคอมแอคให้ร้าน
ให้ร้านเต็มร้อยให้ร้านเลยเหรอ
ได้คอมหล่อให้ห้าคอมแอคให้ร้าน ตอนนี้เราอยู่ที่ไทยวัสดุเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวกันพาเข้าไปเลย
ผ่านได้ค่ะ ผ่านได้ค่ะ ผ่านได้ค่ะ
เขาบอกว่าหน้าตาดีผ่านได้ค่ะ ไม่รู้ว่าเป็นเหมือนกันไหมแบบเวลาผู้หญิงแบบเจอเครื่องสำอางหรือเจอเสื้อผ้าเออมันจะรู้สึกสดชื่น แต่ผู้ชายอ่ะเวลาเจอแบบอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือแล้วแม่งอยากได้ไปหมดเลยเว้ยเห็นแล้วแบบสดชื่นจัดฉันอยากจะมีแบบไขควงทุกแบบเหมือนแบบเปิดพังมาแล้วเรามีครบอ่ะ
เออ อยากได้
เราต้องเป็นคนซ่อมทุกอย่างให้ได้เวลามันมีอะไรฉุกเฉินพังเงี้ยตอนนี้คือแบบมือไม้นี่ด้านมาก ซ่อมทุกอย่างเป็นช่างกัน
วันวันหนึ่งรับกี่อาชีพครับเนี่ย
เยอะมากครับบางทีก็เป็นครูสอนสนุกบ้าง
<laughs> จานกัน
สอนเซ็ตผมบ้างอันนี้รับบทช่างฮะ ไหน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 ดู เราขาดอะไร พี่แบงค์มาดูนี่ เนี่ยโฟม ไม่รู้เขาใช้ทำอะไรกันนะแต่ว่าในในในแบบ Gunzets อะ เห็นอย่างนี้ก็คือ
production ของเรา อันนี้คือหนึ่งในอุปกรณ์ทำมาหากิน
แนะนำว่า ใช่ครับผมสำหรับคนที่ไม่มี reflect อะโฟมเป็น reflect ที่ดีมากๆก็คือสมมติแบบเรานั่งทำงานใช่ไหมแล้วก็
อ่า
position ที่กันแบบ
หน้ามืด
ใช้บ่อยที่สุดอะคือวางไว้บนโต๊ะเลยไม่ก็อย่างเงี้ย หน้าเราจะเหมือนแบบมีแสงเบาขึ้นมามันทำให้ดูหน้าใสขึ้น
เออ เออสว่างขึ้น
ใช่ไหม เออ
ใช่
ใช่ เนี่ย
นะครับ
ดูในเน็ตมาอยากได้ชั้นมาวางของที่ห้องห้องถ่ายสตูเราอะ
แบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ ไว้ใส่แบบใส่กล้องใส่เสื้อผ้าใส่อะไรอย่างเงี้ยในห้องที่เราไว้ทำคลิปกันอะ
อ่าจัดไป
แต่มันจะมีสองสีสีขาวกับสีดำ
อาจจะซื้อสองอันนี้ไปเลย แล้วก็เดี๋ยวไปหาชั้นแบบมาวาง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 เวลาเราวางเสื้อผ้ามันจะได้แบบเป็นระบบหน่อย แล้วตรงนี้ก็แขวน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 ได้เลยตัดสินใจเอาสองอันนี้ครับแล้วมันไม่แพงแล้วมันก็แบบ น่าจะไปประกอบง่ายๆ แล้วก็อันนี้กันก็อยากได้เป็น ตะกร้าผ้า เพราะถ้าใครเห็นห้องกันจะรู้เลยว่าแบบกันโยนเสื้อผ้าไว้แบบตามพื้นกระจายมากกันก็เลย ซื้อนี่ให้มันเป็นระบบหน่อย กำลังคิดอยู่ร้านกันอ่ะมันจะมีทางที่รถเข้ามาแล้วมันมองไม่เห็นรถจากข้างใน แล้วก็มีทางที่จากข้างในเนี่ย
มีจุดอับ
แล้วมองไม่เห็นรถด้านขวา ก็เลยคิดว่ามันจะควรจะไปตั้งตรงไหนดีตรงมุมฝั่งนี้เหรอ
อ่า
หรือควรจะใช้เป็นกลมๆแบบนี้พี่แบงค์ งง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คิดไม่ออก
อาจจะต้องกลับไปดูที่บ้านก่อนว่ามันเป็นยังไง
มุมไหนใช่ไหม
ใช่ ไอ
ประโยชน์จริงๆมันไม่ได้ใช้ดูรถนะ
ใช่อะไร
อ่าลองดิใช่
เนี่ย เออว่ะ มันต้องแบบ
ฮะ
เอ๊ะ เอ๊ะหรือแบบเกาหลีเกาหลีหน่อยก็จะอย่างงี้
ฮะ เออ <laughs> เยอะจัด
อันนี้เป็นชั้นที่กันซื้อมา นี่เป็นเหมือนที่เก็บผ้า อันนี้ก็เป็นไม้แขวน แขวนในราวที่เมื่อกี้เราซื้อมา นี่ไว้วางตามชั้นชั้นชั้น แบบมันสามารถแบบใส่ได้แบบผมใส่นู่นใส่นี่ มันจะได้จัดเรียงได้เป็นระบบ อันนี้ก็อเนกประสงค์ดี กันคิดว่ามันใส่ของใส่อะไรได้เยอะ
ตอนช็อปก็ลืมคิด
Game over ช้อปปิ้งยังไงถึงจะหล่ออย่างนี้อย่างนี้ได้อยู่
เนี่ย
มากมาย
อ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า หกสุดยอดไป <laughs>
โอ้โหร้อยยี่สิบเกือบปิดประตูไม่ได้อะ ขอแอร์แบบหนักๆเหนื่อยมากครับ
อัดแล้วนะ
ตอนซื้อของไม่เหนื่อยเหนื่อยตอนเมื่อกี้พยายามจัดของเข้ารถอ่ะ โห ดูดิดูเหงื่อดิ กันเซ็ต ขออนุญาตเซ็ตผมนิดหน่อยฮะ โอเค เดี๋ยวเราขับรถกลับกัน แต่ว่า
ยังไม่จบภารกิจ
ใช่ผมมีไปซื้อเสื้อผ้าต่อ <laughs> ไม่ไม่ไม่เดี๋ยว
<laughs>
เดี๋ยวพอถึงบ้าน
เดี๋ยวกลับบ้านไปทำอะไร
ถึงบ้านเดี๋ยวจะไปวางของให้ดูว่าประมาณไหน นะ
ไปลุย
นี่ครับผมตัวชั้นมันก็จะวางได้หลายรูปแบบมากหลากหลายมาก ก็จะมีราวไว้แขวนผ้าได้นะครับ ตรงนี้มันปรับระดับได้หมดเลยนะครับเนี่ยชั้นพวกนี้มันปรับ ระดับได้หมดเลย อยู่ที่เราจะ เลือกสรรว่าจะวางในรูปแบบไหนดีนะครับ ด้านล่างก็เป็นแบบนี้นี่ นี่นะครับ แล้วก็แข็งแรงดีมาก ปรับได้หมดเลยว่าเราต้องการตั้งแบบไหนนะครับ เพราะว่ามันสามารถล็อกผ่านจะมีตัวคลิปเนี่ยทำให้มันล็อกล็อกไว้ได้นะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยผมชอบมาก เพราะมันดูแบบใช้งานได้จริง ทุกคนครับ ตอนนี้กันก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ห้องนี้จริงๆมันเป็นห้องถ่ายวิดีโอถ่ายคลิปของกันเวลาไว้ทำงานนะครับ ก็กันเลยก็เลยจัดแบบอุปกรณ์ที่ได้ใช้บ่อยๆ เสื้อคลุม อุปกรณ์กล้อง หรือว่าพวกไดร์เป่าผมอะไรที่จะไว้ใช้ ตอนแรกคือกันกะซื้อของพวกนี้มาใช้ที่ร้าน แต่ว่า ชั้นมันวางตรงนี้ได้พอดีแล้วก็สะดวกในการทำงานของกันด้วย ก็เลยยึดมาเลยนะครับ ยึดมาใช้ของตัวเองไปเลย ใครอยากมีแบบมุมไว้ใส่ของชั้นหรือว่าไว้ใส่แบบเสื้อผ้าอย่างเงี้ย ก็ลองไปดูได้นะครับ ก็วันนี้มาแชร์กันเท่านี้แล้วกันนะครับ vlog ขำๆสนุกๆครับวันนี้วันชิวๆของกัน ครับบ๊ายบายครับทุกคนไว้เจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับบ๊ายบายครับ